เขาว่ามันใส่ได้ มันใหญ่กว่าถุงกอล์ฟอีก ดูนี่มันจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวรถคันนี้ไปดูกัน เตะไม่ได้ อ้าว เปิดออโต้ จริงๆ บอกได้เลย เปิดจากกุญแจก็ได้ เปิดจากมือก็ได้ ได้หมด ที่สำคัญ ง่ายนิดเดียว หยิบมา เอาไป อ่ะ หยิบไป ใหญ่กว่าถุงกอล์ฟ อ่ะ กดปุ่ม ล็อกรถให้เอง อ่ะ อ่ะ ฝากกุญแจไว้หน่อย เดี๋ยวมันใกล้ เดินมา เมื่อกี้กดปุ่มล็อกไว้เองนะ ล็อกแล้ว อ่ะ ไป ออกรถกัน โอ้โห เห็นดี รถไม่ออกอ่ะ ขึ้นอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อ ใส่เข็มขัด อ๋อ ใส่เข็มขัดก่อนละใส่เกียร์ D ก่อนเพื่อความปลอดภัย ใส่เข็มขัด โอเค เอาใหม่ ใส่เกียร์ D แล้ว อ่า โอเค เราไม่ต้องกดปุ่มอันนี้นะ เราก็จะออกรถไปได้เลย หนึ่ง สอง ไป อ้าออกแล้วอ่ะ จริงๆแล้วความเจ๋งของเจ้ารถคันนี้นะ บอกเลย หนึ่งอย่างแรกเลย ความปลอดภัยมันเยอะ คือใส่ใจรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ว่าการที่ปลดเบรกมืออัตโนมัตินะครับ ก็อย่างที่บอกว่านอกจากนี้ก็ยังมีระบบความปลอดภัยไม่ว่าป้องกันการชน อย่างสมมติว่าเราเนี่ยขับไปข้างหน้าแล้วแบบโอ๊ะลืมเบรกข้างหน้าเบรกกันหมดแล้ว เขาก็มีระบบเข้ามาช่วยซึ่งเตือนแล้วก็ปลอดภัยค่อนข้างเยอะ รถราคาหลักล้านมีอะไร คันนี้ก็มี มันถึง work ไง มันถึงขายได้ มันถึงขายดี จริงๆ คันนี้เครื่องไฮบริด แน่นอนไฮบริดมันบอกอยู่แล้วว่า ถ้าสมมติว่าคุณขับไปแล้วก็ชาร์จแบตเต็ม คันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมี อี วี Mode อยู่ด้านข้างเนาะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ แต่อย่างที่บอกว่าถามที่มันเจ๋งคืออะไรหรือเปล่า แล้วแม้มันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด ม้า แล้วพอบวกกับระบบไฮบริดเข้าไปมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ม้าใช่ปะ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเห็นแบบนี้นะ ความแรงกดคันเร่งกันเงี้ยว ก็วิ่งได้ดีพอสมควร ออกตัวก็ดีนะ คันเร่งก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกหรือป่ะ ถ้าเมื่อกี้ลองวิ่งกันขำๆนะ work อยู่ work อยู่ขับกลางวันแดดร้อนๆเงี้ย อ่ะ อันนี้แหละมันถึงขายดี ต่อมาเลย ต่อมาเลย เดี๋ยวช้า เดี๋ยวช้า เขาไม่ให้เวลาห้านาที ข้อดีภายในอย่างแรกก่อน อย่างแรกก่อน เบาะที่นั่งนี่นะ ไม่ต้องพูดว่ามันหนังอะไรนะ แต่มันหนังนุ่มมาก อย่างที่บอกว่าคราวนี้โตโยต้าทำรถนะ เบาะนั่งที่นั่งอยู่อ่ะ โอ้โห นุ่มเป็นขนมปังเลยอ่ะ นุ่มเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์เลย ถือว่าเจ๋ง ออปชั่นที่เห็นเลย นอกจาก ยู เอส บี หนึ่งอันก็ยังมีหัว Type C ให้ด้วยทันสมัยนะ ไอโฟน สิบห้า ก็เสียบได้ และที่สำคัญเอาแค่ข้างขวาข้างเดียวไม่คุยข้างอื่นเลยนะ เสียบขวดน้ำไปสามใบทำช่องให้เรียบร้อย นอกจากนี้นะ บอกเลยครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุด ตัวราคา แปดเก้าเก้า มีอันนี้ด้วยอ่ะ ซันรูฟเปิดปิดแบบไฟฟ้า Work อะส่วนอย่างที่บอกว่าใครจะกลัวว่าโอ๊ย งานประกอบดูก้องแกงเปล่า รถราคาแค่นี้บอกเลย premium luxury สิ่งที่เจ๋งที่สุดในการที่คุณยังขับโตโยต้าอยู่นะ บอกเลยหนึ่ง บริการหลังการขาย ศูนย์บริการล่อไปสามร้อยกว่าสาขา และที่สำคัญคุณยังเข้าศูนย์ในราคาพันโลห้าพันโลหมื่นโลพันกว่าบาท ที่สำคัญมากสุดๆเลย ไม่ต้องกลัว ซื้อมือหนึ่งดอกถูกตอนนี้นะหนึ่งจุดกว่าๆเอง และที่สำคัญต่อให้คุณขายมือสองไปซื้อตอนมือสองไฟแนนซ์ก็ยังรับอยู่ถ้าบอกว่ามันเป็นโตโยต้า
ปุ่มเปิบนี่เต็มพวงมาลัยแล้วจะจับถนัดไหมเนี่ย
อ่ะใครเขาจับพวงมาลัยกันตรงปุ่มนี่นี่จับพวงมาลัยถูกต้องนี่จับตรงนี้จับตรงนี้มันโดนไหมมันโดนปุ่มไหมมันไม่โดน แล้วถามว่ามีทำอะไรได้มั่งบอกได้เลย สั่งงานได้เพียบ เยอะอย่าให้อธิบายที่บ้าคันแปดเก้าเก้าอ่ะแปดเก้าเก้ามาเยอะขนาดเนี้ยโอ้อยากให้อธิบายได้บ้าอ่านแคตตาล็อกกันบ้างเหอะ
เป็นไง
ฮะ
ใส่ล้อสิบแปดมาเป็นไงอะเลี้ยวเป็นไงยูเทิร์นเป็นไง
โอ้ย ล้อสิบแปดใส่ล้อใหญ่มันเกี่ยวอะไรกับเลี้ยวยากไม่เกี่ยวแล้วโอ้ยคิดว่าล้อสิบแปดเลี้ยวยากไม่ต้องขับเบนซ์บีเอ็มแล้วมั้งแม่งสิบเก้ายี่สิบอะ ไม่เป็นเรื่องเลย เนี่ยเดี๋ยวถามอีกโอ้ยดังหอนไหมได้ยินไหมได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ดังไม่หอนอะไรทั้งนั้นน่ะเออคำถามไปสิบแปดกิโลลิตรเติมมันมาแล้วอืม ถ้ายังสิบแปดกิโลลิตรยังเติมน้ำมันไม่ไหวนะเอาบอกตามตรงเลยนะซื้อฟีโน่ครับซื้อฟีโน่นะ
อันแน่อวยอีกแล้วอวยอีกแล้ว
ป่วยอะไรไม่ได้มีรับตังค์นี้งานฟรีงานแถม